สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการลบวิดีโอลบภาพอะไรพวกไฟล์พวกนี้ลบแบบทีเดียวเยอะๆเลยหลังจากที่เรา คุยกันเรื่องจัดภาพให้เป็นหมวดหมู่เป็นอัลบั้มเป็นโฟลเดอร์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นไม่ต้องมานั่งไล่ลบทีละอันครับคุณก็ลบรวดไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาจะลบยังไงอันนี้มันมีฟังก์ชันให้คุณเลือกหลายๆอย่างในเครื่องโทรศัพท์ vivo มีอะไรบ้างในเครื่องยี่ห้ออื่นก็ใกล้ๆกันแล้วพี่ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่ดูเทียบเคียงเอาก็ได้นะนี้เราเข้าไปในแกลเลอรี่ในรูปภาพในอัลบั้มเขาเนี่ยนะพี่นะกดเข้าไป และนั้นคุณก็จะเห็นว่าในอันแรกเกี่ยวกับภาพถ่ายเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเกี่ยวกับวันที่เนาะคุณจะลบแบบของวันนี้ก็ได้คุณก็เอานิ้วคุณน่ะมาติ๊กถูกตรงนี้ติ๊กถูกตรงนี้หลังจากนั้นคุณก็เลือกลบของวันนี้ก็ได้มันนี้ไม่ใช่ <laughs> โอเคหรือคุณจะไปลบของวันที่เท่าไหร่มันก็จะมีให้คุณเลือกนะคุณก็ไปติ๊กถูกเอาก็ได้คุณจะลบอันไหนคุณก็ติ๊กเลยติ๊กรวดเดียวเลยก็ได้หรือจะไล่ติ๊กทีละอันก็ได้อันนี้เป็นการติ๊กก่อนที่จะทำการลบเนี่ยมันก็จะไปนี่กดที่ถังขยะก็คือลบทิ้งที่เราติ๊กทั้งหมดโอเคไหมอันนี้เป็นแบบแรกเนาะอีกแบบหนึ่งเรา ลบรวดยาวๆเลยครับ เราไปที่ เขาเรียกตัวเองอะไรวะอัลบั้มนะกดไปที่อัลบั้มตรงนี้มันจะเป็นอัลบั้มเป็นโฟลเดอร์นะคุณก็จะเลือกเป็นอันๆได้เลยแต่บางอันเลือกไม่ได้และไม่ควรจะเลือกทำไม อย่างเช่นสองอันผมคิดว่าคุณไม่ควรทำ <laughs> อันแรกก็คือภาพถ่ายทั้งหมดโอเคไหมอันนี้ทำไม่ได้จากการลบข้างหน้าตรงนี้โอเค ลบข้างหน้าตรงนี้มันจะเลือกได้ก็ตรงที่มันเป็นโฟลเดอร์เป็นโฟลเดอร์เอานิ้วคุณกดดูสมมุติเราเอานิ้วกดแช่ถ้าคุณอยากจะลบอันนี้เป็นโฟลเดอร์อันนี้คุณจะลบนะสมมติคุณลบจึ๊บคุณก็กดแช่ไว้มันจะติ๊กถูกขึ้นมาแบบนี้แล้วปรากฏถังขยะถ้าคุณลบคุณก็กดถังขยะปั๊บมันจะลบไปทั้งโฟลเดอร์เลยคือลบรวดรวดง่ายๆเลยพวกนี้ก็มาติ๊กเอาเลยคุณจะติ๊กตรงไหนนี่มันจะมีให้คุณติ๊กติ๊กเอาเลยเนี่ยมันมีให้ติ๊ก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 ไปเลยนี่พี่จะติ๊กติ๊กให้หมดเลยก็ได้ หรือจะไปเอาอัลบั้มอื่นๆไปดูอัลบั้มอื่นๆไปไหม ไม่ไปต้องลบก่อน <laughs> โอเค ถ้าจะไปลบในอัลบั้มอื่นๆคุณก็กดออกก่อนอย่าเพิ่งมาลบตรงนี้เขาก็เป็นอัลบั้มอื่นๆก่อนนะเขาเป็นอัลบั้มอื่นแล้วคุณมากดลบกดแช่ลงไปแล้วคุณก็ติ๊กเอาสิหรือจะมากดตรงจุด3จุดมุมบนด้านขวาตรงนี้แล้วเลือกทั้งหมดก็ได้ นี่อันนี้เรียกว่าล้างเครื่องเลยนะบอกก่อนนะ อย่าล้อเล่นนะถ้าคุณมากดตรงนี้กดลบปุ๊บนี่ถือว่าจบเลยนะไปรวดเลยลงถังขยะหมดเลยนะโอ้โหนี่งานยากเลยค่ะเนี่ย จะเอากลับวุ่นวายมากเลยไม่ควรนะครับโอเคไหมอันนี้อีกอันที่น่าสนใจคือเวลาเราเอานิ้วคุณกดแช่ลงไปนี่กดแช่สมมติเราเลือกเป็นโฟลเดอร์จะสังเกตเห็นว่าบางอันเขาไม่ให้นะเช่นการบันทึกหน้าจอเนี่ยเขาไม่ให้ลบทั้งโฟลเดอร์โอเคไหมแล้วก็ภาพหน้าจอเอยวิดีโอเอยกล้องถ่ายรูปเอยรูปภาพทั้งหมดเอย อันเนี้ยสองอันที่ไม่แนะนำก็คือวิดีโอ กับภาพถ่ายทั้งหมดทำไมอ่ะถ้าคุณติ๊กคือในเครื่องคุณหมดเลยนะบอกก่อนนะติ๊กยังไงอ่ะเวลาเราเข้าไปอ่ะกดเครื่องหมายย้อนกลับตรงนี้ออกก่อนเนาะเราออกก่อนออกมาออกปุ๊บคุณก็จะออกมาแบบนี้เสร็จแล้วคุณก็กดเข้าไปในโฟลเดอร์สมมติว่าคุณกดเข้าไปในโฟลเดอร์วิดีโอเงี้ย แล้วคุณก็ไปกดนี่ไอ้ติ๊กถูกตรงนี้เนี่ยนะพี่นะกดติ๊กถูกลงไปจึก อ้าวพี่เดี๋ยวสิมาสิเดี๋ยวกด แล้วก็กดจุดนี่จุด3จุดเนี่ยแล้วก็มาเลือกทั้งหมดเนี่ยเขาจะติ๊กผมไม่เขาไม่ให้ติ๊กเว้ย ถ้าคุณกดเลือกทั้งหมดแบบนี้แล้วกดลบถังขยะคือไฟล์วิดีโอทั้งหมดในเครื่องคุณหายหมดนะบอกก่อนอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่น ลบเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ไปจะดีกว่าผมถึงพูดถึงการจัดโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยจัดอัลบั้มให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการลบมันจะง่ายโอเคไหมเอาย้อนออกมาไม่เอาอันนี้ไม่เอา อย่าไปล้อเล่นกับเรื่องวิดีโอกับภาพถ่ายทั้งหมดโอเคไหมแต่ในกล้องถ่ายรูปอย่างเงี้ย คิดว่าได้ทำไมได้อ่ะเพราะพอกดเข้ามาคุณเห็นคุณสังเกตเห็นไหมมันจะมีอยู่แค่300กว่าไฟล์ภาพเองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะแยะเป็นพันนี่หว่าไม่ได้เก็บเยอะขนาดนั้น คือมันถ่ายภาพด้วยกล้องของเครื่องโอเคไหมลองรูดดูก็ได้ว่าคุณก็ลองรูดดูว่ามันใช่ไหมถ้ามันเป็นของเครื่อง คิดว่าใช่ไหม <laughs> โจคิดว่าใช่ ถ้าคิดว่าใช่คุณก็ติ๊กถูกเลยนี่ติ๊กถูกตรงนี้ติ๊กถูกจึ๊ก สมมุตินี่สถานการณ์สมมุติว่าคุณจัดไฟล์ภาพหมดแล้วโอเคไหมแล้วมันอยู่ ในหมวดของกล้องไม่รู้จะลบยังไงมากดจากตรงนี้พี่แล้วคุณก็มากดตรง ไอจุด3จุดมุมบนด้านขวาตรงนี้เนี่ยพี่นะกดติ๊กลงไปแล้วก็เลือกทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้หรือไม่คุณก็ออกมาก่อนก็ได้แล้วเข้าไปแล้วคุณก็กดติ๊กตรงนี้จึ๊ก แล้วคุณก็ไปกดจุด ก็ได้เหมือนกันเลยค่าเท่ากันคือกดแล้วก็เลือกทั้งหมดปุ๊บแล้วคุณก็กดถังขยะเท่านั้นเองรูปทั้งหมด ในโฟลเดอร์หรืออัลบั้มที่เรียกตัวเองว่าอะไรกล้องถ่ายรูปมันก็จะหายไปทั้งหมดแต่มันไม่ได้หายไปหมดหมายถึงว่าเราจัดเป็นอัลบั้มไปที่อื่นหมดแล้วเหลือแต่ไอ้รูปที่ไม่ต้องการไว้แต่ขี้เกียจมานั่งลบทีละรูปมาลบจากตรงเนี้ยได้ นะแต่มันให้กดลบจากข้างนอกไม่ได้โอเคไหมเหมือนกันในการบันทึกภาพหน้าจออย่างเงี้ยเขาไม่ให้กดเลือกจากตรงนี้เห็นไหมมันไม่ให้กดเนี่ยมันไม่ให้กดอย่างเงี้ยคุณเข้าไปเลือกข้างในได้นี่กดเข้าไปได้กดย้อนกลับก่อน <laughs> กดเข้าไปอย่างเงี้ยกดเข้าไปในการบันทึกไฟล์วิดีโอหน้าจออย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรก็นี่ก็เป็นคลิปที่ผมทำทั้งหมดเกี่ยวกับ ขึ้น YouTube เนี่ยหมดเนี่ยอยู่ในเนี้ยนะพี่นะสมมุติเราอยากจะลบก็ ตอนนี้กดแช่ก็ได้เนี่ยกดแช่แล้วก็ลากก็ได้ลากปื๊ดอย่างนี้ก็ได้นะก็ลากอย่างนี้ก็ได้คุณก็ลากลงมาทีเดียวเลยแล้วคุณจะเอากี่รูปอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งคุณก็เลือกเป็นการเลือกรูปนะเลือกรูปเลือกไฟล์วิดีโอเอานิ้วคุณเกิดแช่ลงไปที่ไฟล์ภาพแล้วลากลงมาจะเอาแค่ไหนค่อยปล่อยมือปล่อยมือก็คือหยุดตรงนั้นโอเคไหมสมมติเราลากกดแค่แล้วลากลงมาลากลงมาเอาแค่นี้สมมติเราคุณจะลบแค่นี้ไม่ต้องมานั่งกดลบทีละอันกดลากลบคุณก็ลากลงมาแล้วก็กดลบอย่างนี้ก็ได้นะไม่มีปัญหาหรอก หรือไม่คุณดูภาพทั้งหมดแล้วคุณคิดว่ามันเหลืออยู่ไม่กี่รูปเองคุณก็กดติ๊กทั้งหมดแล้วค่อยไปติ๊กออกก็ได้เนี่ยสมมติคุณติ๊กถูกติ๊กถูกอย่างนี้ติ๊กถูกติ๊กถูกโอเคไหมแล้วก็ไปกดติ๊กตรงนี้เราเลือกทั้งหมดใช่ไหมกดติ๊กมาที่รูปโอเค แล้วกดเลือกทั้งหมดคุณเลือกทั้งหมดแล้วแต่คุณคิดว่า มันมีไม่กี่อันหรอกที่เราต้องการเอาไว้คุณก็เอานิ้วคุณลูดดูก็ได้ลูดลูดลูดสมมุติ เสร็จแล้วคุณอยากจะได้สมมุติคุณจะเอาอันนี้ไว้สมมุติคุณจะคุณก็เอาติ๊ก <laughs> เฮ้ยไม่ยอมไม่ใช่พู่กันเว้ยคุณก็เอานิ้วคุณติ๊กเอาถูกออกอันนี้ก็จะไม่ถูกลบอันไหนก็ตามที่มันเป็นเขียวๆอย่างนี้จะถูกลบทั้งหมดโอเคไหมคุณก็ติ๊กออกสมมติเราติ๊กอันนี้ออกติ๊กอันนี้ออกติ๊กอันนี้ออกอันนี้เราเอาอันนี้เราเอาอันนี้เราเอาไอ้ที่ไม่ติ๊กออกคือไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยพี่ รวดเลยทีเดียวแล้วกดเอาออกแค่บางอันเพราะเราคิดว่าเราจะเก็บไว้แค่บางอันแล้วค่อยกด ลบถังขยะคุณก็อย่างนี้ก็ทำได้มันก็จะรวดเร็วขึ้นแต่ผมไม่ได้คิดจะลบผมเก็บไว้ก่อน <laughs> ทำไม ผมคิดว่าพื้นที่ในเครื่องยังเหลือนะ <laughs> ผมเก็บไว้ก่อน <laughs> เอามันเหลือน้อยๆแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้นะเนี่ยสำหรับผมนะสำหรับคุณจะว่าไงก็ ทำมาก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นวิธีเลือกลบทีละเยอะๆมันมีหลายๆแบบให้คุณเลือกคุณจะเลือกไปทั้งโฟลเดอร์หรืออัลบั้มก็ได้หรือจะไปเลือกข้างในก็ได้เลือกลากเอาก็ได้เลือกกดทีเดียวทั้งหมดแล้วมากดติ๊กออกก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยแล้วอย่างนั้นก็กดลบถังขยะพอกดถังขยะปั๊บมันจะถามว่าคุณแน่ใจจะลบใช่ไหมถ้าคุณตกลงนั่นคือ รวดเดียวลงถังขยะไป ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์ <laughs> ไม่ใช่โอ้โหความมั่นใจในตัวเองสูงมากกดเคลียร์ลงถังขยะปั๊บเข้าไปในถังขยะด้วยแล้วลบในถังขยะปุ๊บพี่ผมไม่ถังขยะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะไม่บอก นี่เลยพี่ เราเอานิ้วอยู่ที่อัลบั้มนะอยู่ที่อัลบั้มเราเอานิ้วปัดมันจะมีฟังก์ชันลงไปข้างล่างเอานิ้วปัดขึ้นไปข้างบน ตรงนี้มันจะมีคำว่าที่ลบล่าสุดอันนี้เป็นถังขยะเนาะ106 100เท่าไหร่44โอเค กดไปสมมติคุณมากดตรงนี้ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กดแบบเดิมกด3จุดแล้วก็กดเลือกทั้งหมดขึ้นมา หลังจากนั้นคุณก็ลบ ถังขยะไปไหนเดี๋ยวไม่มี ให้ถังขยะไม่มีเว้ย เขาไม่ให้เหรอทำไมไม่ให้ล่ะไม่ก็หวังว่าคุณจะคงไม่เคลียร์ผมก็ไม่เคลียร์ผมไม่จะเคลียร์ทำไมปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ลบเองภายใน30วันผมไม่เครียดแต่ที่อยากลบของในถังขยะจริงๆก็เอานิ้วคุณกดแช่ ลบไหมไม่ลบโอ้โหไม่ลบต้องลบทีละรูปเลยเว้ย คุณก็จะให้มีเนี่ยถ้ากดทีละอันโอ้โหทีละอันคงไม่ไหวมั้งมานั่งลบทีละอัน <laughs> กดถังขยะแล้วก็ลบลบทีละอันโอ้โหไม่ให้ลบทุกอันเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้ลบไหมไม่ให้ลบวิ ไม่เห็นเลยเหรอ จริงดิป๊าด จริงดิเดี๋ยวนะเอาใหม่ <laughs> โอเค ยังอุตส่าห์มาซ่อน อ้าวมาจะลบมาทั้งหมดก็ได้เอาเดี๋ยวสมมติเอาใหม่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 เดี๋ยวจะหาว่าไม่พอ เลือกทั้งหมดอ่ะแหมอุตส่าห์ถังขยะไปซ่อนนะเนี่ยจุด3จุดใหม่จุด3จุดใหม่จะเห็นคำว่าลบนี่ลบ เดี๋ยวนะลบตรงนี้นะก็จะมี2อันนี้เลือกก็คือ1ลบ ยกเลิกการเลือกทั้งหมดแล้วก็มีลบมีคืนค่าคืนค่าก็คือเลิกลบเอากลับโอเคไหมโอเคก็ ประมาณนี้สำหรับลบแต่ไม่แนะนำให้ลบในถังขยะนะพี่นะของจะหายโอ้ยไม่ดีหรอกเพื่อความปลอดภัยไม่ควรโอเคไหมอันนี้ก็เป็นวิธีการลบ ไฟล์รูปไฟล์วิดีโอแบบรวดเดียวเยอะๆทีเดียวเยอะๆจะได้ไม่ต้องมันเสียเวลาลบทีละอันทีละอันทีละอันมันน่าเบื่อแล้วก็น่ารำคาญเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ